Reaction นะฮะ วันชาติมาเลเซียแบบ Roblox หลังจากที่เราได้ลงคลิปแบบของจริง นี่เป็นแบบ Roblox
โอ้ เรายิงขนาดนี้มันคงตายแล้วเหรอครับ
ไอเจเราทำคลิป reaction อยู่
แล้วใครปาระเบิด ไอ้อับไอ้บาซูก้าแกปาระเบิดทำไม
เบาๆหน่อยเจ เดี๋ยวดูก่อนหน้านี้ก่อน อันนี้คือก่อนหน้านี้ กษัตริย์มาเลเซียใน Roblox นะครับ 65 ปี
ตกใจหมด
ต่อเลยฮะ เขาจะเดินกลับไปหมดแล้ว จบแล้วขบวน
เรีย ในโบสถ์ไม่มีใครเคลียร์แล้ว
อือฮะ